แนะนำบัตรเครดิต Tomorrow by UOB นะครับตัวนี้นะครับเป็นบัตรเครดิตที่เน้น cashback นะครับเยอะมากๆพอสมควรเลยนะครับจะมีข้อดีอะไรบ้างครับเดี๋ยววันนี้ไปชมกันครับสวัสดีครับวันนี้ก็ผม First ครับในช่อง First-Blog นะครับวันนี้ครับผมจะมาแนะนำนะครับเจ้าตัวบัตรเครดิตนะครับเจ้าตัว TMRW นะครับหรือว่าบัตรเครดิต Tomorrow นะครับซึ่งบัตรเครดิตตัวนี้นะครับจะอยู่ในเครือ UOB แต่หลายๆอย่างนะครับมันก็ได้แยก ส่วนต่างๆนะครับออกมาเพื่อให้ตัวนี้นะครับเป็นบัตรเครดิตที่เน้นการใช้งานนะครับสำหรับคนรุ่นใหม่โดยเฉพาะครับโดยข้อดีนะครับของเจ้าตัวบัตรตัวนี้นะครับคือเป็นการเน้น cashback โดยเฉพาะเลยครับเพราะว่าตัวนี้นะครับมันจะมีโปรโมชั่น cashback ถึง 15% ในหลายๆร้านนะครับ cashback 3% นะครับในหลายๆหมวดนะครับแล้วก็ที่เหลือนะครับจะได้ cashback สูงถึง 1% เลยทีเดียวครับก่อนที่เราจะไปดูนะครับสิทธิประโยชน์เต็มๆนะครับของเจ้าตัวบัตรเครดิต Tomorrow by UOB ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมนะครับพาไปดูเงื่อนไขการสมัครก่อนครับเงื่อนไขการสมัครนะครับของเจ้าตัวบัตร The Card of Tomorrow หรือบัตรเครดิต Tomorrow ตัวนี้นะครับเพียงแค่คุณมีเงินเดือนนะครับตั้งแต่ 15,000 บาทขึ้นไปนะครับแล้วก็มีอายุงานนะครับเกิน 4 เดือนนะครับโดยใช้สลิปเงินเดือนนะครับเดือนล่าสุดครับเพียงแค่นี้นะครับคุณก็สามารถสมัครนะครับเจ้าตัวบัตรเครดิตนะครับเจ้าตัว Tomorrow by UOB ได้แล้วครับก็ถือว่าเป็นกะหลักเกณฑ์นะครับที่ไม่ได้ยากเลยครับแล้วก็ค่อนข้างจะใกล้เคียงนะครับกับบัตรเครดิตใบอื่นๆครับโปรโมชั่นแรกนะครับที่ผมต้องบอกนะครับว่าโดดเด่นมากๆนะครับของเจ้าตัวบัตรเครดิต Tomorrow ตัวนี้นะครับก็คือแคมเปญนะครับ Tomorrow Get 15 on 15 ครับตัวนี้นะครับจะเป็นแคมเปญนะครับที่มอบ cashback นะครับสูงสุดนะครับถึง 15% กับ 15 ร้านค้านะครับหรือว่า 15 แห่งนะครับโดยที่คุณนะครับไม่ต้องแลกแต้มนะครับสักแต้มเพราะว่าบัตรเครดิตใบนี้ไม่มีแต้มนะครับซึ่งอันนี้นะครับเมื่อเทียบเคียงนะครับก็จะใกล้เคียงนะครับกับเจ้าตัวบัตรเครดิต uob preferred ครับโดยทั้งนี้นะครับตัว 15% แล้วก็ 15 ร้านค้านะครับก็จะมีนะครับร้านค้าพอสมควรเลยนะครับที่ร่วมรายการนะครับผมเล่าคร่าวๆนะกันนะครับว่ามีร้านค้าอะไรบ้างแต่เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ที่ด้านข้างตรงนี้นะครับร้านแรกนะครับก็จะมีพวก True Coffee นะครับ Krispy Kreme นะครับตัว Grab นะครับทั้ง Grab ทั้ง Grab Food นะครับ Shopee Lazada นะครับ MRT Top Supermarket Top Online นะครับแล้วก็สำหรับแพลตฟอร์มการใช้จ่ายออนไลน์นะครับก็มีทั้ง Line Pay นะครับ True Money แล้วก็ Dolphin นะครับซึ่งผมก็ต้องบอกนะครับว่ามันค่อนข้างจะครอบคลุมนะครับพอสมควรในการใช้งานมากๆครับซึ่งสิ่งนะครับที่ผมประทับใจนะครับกับเจ้าตัวโปรโมชั่นตัวนี้ครับคือมันร่วมนะครับกับเจ้าพวก True Online และ Bit Line Pay นะครับหรือว่าเจ้าตัว Dolphin ด้วยทำให้ร้านค้าต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์ออนไลน์นะครับที่สามารถจ่ายนะครับได้ผ่าน 3 แพลตฟอร์มนี้ คุณก็จะได้รับ cashback นะครับสูงสุดถึง 15% ครับซึ่งตัว 15% ตัวนี้นะครับมันจะคิดนะครับทุกๆ 1,000 บาทครับก็จะได้รับ cashback นะครับเงินคืน 150 บาท ซึ่งคุณนะครับสามารถรวมร้านอะไรก็ได้นะครับใน 15 ร้านที่ผมขึ้นไว้ให้นะครับรวมนะครับให้ครบทุกนะครับ 1,000 บาทต่อรอบบิลนะครับก็จะได้ cashback นะครับตัว 15% คืนไปเลยนะครับซึ่งโดยตัวนี้นะครับผมก็ต้องแจ้งนะครับว่า ตัวเนี้ยเราสามารถคืน cashback นะครับได้เป็น 3 รูปแบบครับ แบบแรกนะครับก็คือคืนเงินเข้าบัญชีตัว Tomorrow นะครับที่คุณต้องสมัครนะครับก่อนสมัครบัตรเครดิตตัวนี้นะครับ คุณจะได้รับนะครับสูงสุดนะครับที่ 300 บาทนะครับต่อลูกค้านะครับต่อเดือนครับ หรือว่าถ้าเทียบง่ายๆครับก็คือจะช้อปปิ้งนะครับในส่วนนี้ได้ไม่เกิน 2,000 บาทครับ แต่ถ้าใครนะครับรับเป็น e-voucher นะครับทั้งของ Starbucks นะครับทั้งของ Top นะครับตัวนี้นะครับจะได้ 15% เหมือนกัน แล้วก็ครบทุก 1,000 บาทเช่นเดียวกันนะครับแต่ในส่วนนี้ครับจะจำกัดนะครับที่สูงสุดนะครับ 450 บาทนะครับต่อเดือนนะครับต่อลูกค้าครับหรือว่าง่ายๆนะครับก็คือคุณจะมีเกณฑ์การช็อปนะครับที่สูงขึ้นก็คือประมาณเดือนละ 3,000 บาทนั่นเองครับอีกแคมเปญหนึ่งนะครับที่ผมชอบมากๆนะครับของเจ้าตัวบัตรเครดิต Tomorrow ใบนี้นะครับก็คือเจ้าตัวว้าว1บาทครับโดยในทุกๆเดือนนะครับคุณสามารถแลกนะครับพวกชานมไข่มุกนะครับจาก After You Bao Cafe นะครับหรือว่าจะเป็นโดนัทนะครับจาก Krispy Kreme มีเฟรนช์ฟรายนะครับจาก Potato Corner นะครับมีไอติมจาก Swensen's นะครับโดยเจ้าตัวแคมเปญว้าว1บาทนะครับเพียงแค่คุณจ่าย1บาทนะครับคุณก็สามารถไปแลกนะครับกับ สินค้านะครับที่มันกำหนดไว้นะครับที่มันร่วมรายการนะครับได้เลยก็สามารถเข้าไปดูนะครับได้ที่เว็บนะครับ Tomorrow by UOB นะครับโปรโมชั่นถัดไปนะครับที่ผมรู้สึกว่าค่อนข้างจะคุ้มค่านะครับกับเจ้าตัวบัตรเครดิตใบนี้นะครับก็คือเจ้าตัว cashback 3% นะครับกับ 3 หมวดนะครับที่เราสามารถเลือกได้ครับด้วยหมวดนะต่างๆนะครับเราจะแต่ถ้าผมเล่าคร่าวๆนะครับก็จะมีพวกท่องเที่ยวนะครับร้านอาหารอะไรพวกนี้นะครับก็สามารถดูตาม list ตรงนี้ได้เลยนะครับโดยในแต่ละเดือนนะครับเราสามารถเลือกนะครับได้ทั้งหมด 3 หมวดครับโดยในอันนี้นะครับในทุกๆเดือนนะครับเราก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ครับว่าเฮ้ยเดือนนี้เราต้องการหมวดไหนนะครับที่จะเลือกใช้งาน เช่นบางเดือนนะครับเราช้อปปิ้งเยอะนะครับก็เข้าหมวดนะครับที่เป็นช้อปปิ้งกับร้านอาหารอะไรพวกนี้ เดือนไหนนะครับที่ไปต่างจังหวัดหรืออะไรเงี้ยเราก็เลือกหมวดนะครับที่เป็นพวกการท่องเที่ยวได้ครับถือว่าค่อนข้างจะดีมากๆ แต่ถ้าใครนะครับไม่ได้เลือกที่ 3 หมวดนี้นะครับก็สามารถนะครับรับ cashback นะครับที่ 1% ครับโดยทั้งนี้นะครับจะจำกัดนะครับทั้งหมดเลย cashback ต่างๆเอ่ยใดๆทั้งสิ้นนะครับจะจำกัดรวมนะครับไม่เกิน 2,000 บาทนะครับต่อเดือนครับน่าจะมีหลายคนนะครับที่สงสัยนะครับว่าเจ้าตัวบัตรเครดิต Tomorrow ตัวนี้นะครับสามารถผ่อนสินค้าได้ไหมนะครับผมก็ต้องบอกนะครับว่าเจ้าตัวบัตรเครดิต Tomorrow ใบนี้นะครับสามารถผ่อนสินค้านะครับได้ปกตินะครับทางหน้าร้านครับซึ่งอันนี้นะครับก็จะเป็นแคมเปญเดียวนะครับกับทาง UOB เลยนะครับก็สามารถไปตรวจสอบนะครับได้ที่หน้าร้านค้าครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ผมรู้สึกว่าคนน่าจะสนใจกันพอสมควรครับก็คือค่าธรรมเนียมนะครับของเจ้าตัวบัตรเครดิต Tomorrow ใบนี้ ค่าธรรมเนียมนะครับของเจ้าตัวบัตรเครดิต Tomorrow ใบนี้นะครับอยู่ที่ปีละ 2,000 บาทครับโดยในปีแรกนะครับก็จะมีการฟรีค่าธรรมเนียมครับส่วนในปีถัดไปนะครับถ้าคุณต้องการ waive ยอดตัวนี้นะครับคุณต้องช้อปปิ้งนะครับตั้งแต่ 100,000 บาทขึ้นไป แต่เท่าที่ผมนะครับได้ลองคุยกับผู้ใช้งานจริงนะครับ ก็ต้องบอกว่าตัวนี้นะครับถ้าคุณใช้มีการใช้งานบ้างนะครับต่างๆ นานานะครับ ตัวนี้นะครับก็สามารถ waive นะครับเจ้าตัวค่าธรรมเนียมได้ครับ แล้วก็อีกคำถามหนึ่งนะครับน่าจะมีคนถามนะครับค่อนข้างจะเยอะครับว่าระหว่างเรานะครับสมัครเจ้าตัว Tomorrow ตัวนี้นะครับกับเจ้าตัว uob Preferred นะครับเรานะครับจะเลือกนะครับเจ้าตัวบัตรเครดิตใบไหนดีนะครับถ้าถามผมแล้วนะครับตัวนี้นะครับจะเหมาะสำหรับคนที่เป็นสาย cashback โดยเฉพาะครับแต่สำหรับผมแล้วนะครับที่ผมเป็นสายสะสมแต้มเนาะซึ่งเจ้าตัว uob preferred นะครับก็จะได้แต้มที่ผมรู้สึกว่าผม happy มากกว่าครับก็สามารถไปเลือกกันได้ โดยเจ้าตัวบัตรเครดิตนะครับเจ้าตัว Tomorrow ตัวนี้นะครับคุณสามารถสมัครนะครับได้ผ่านเจ้าตัวแอปพลิเคชันนะครับ Tomorrow by UOB เท่านั้นนะครับทาง App Store แล้วก็ Play Store ครับแต่ถ้าใครนะครับสนใจนะครับเจ้าตัวบัตรเครดิต UOB นะครับต่างๆทั้ง Prefer Lady นะครับหรือว่าจะเป็น privimile นะครับก็ผมจะทิ้งลิงก์นะครับในการสมัครนะครับของเจ้าตัวบัตรเครดิต UOB นะครับไว้ที่ด้านล่างก็ถ้าใครสมัครผ่านลิงก์นี้นะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนนะครับทางช่อง First-Blog ครับก็ต้องขอขอบคุณไว้ด้วยครับสำหรับใครนะครับที่กำลังลังเลนะครับว่าจะสมัครนะครับเจ้าตัว Tomorrow ตัวนี้ดีไหมนะครับตอนนี้นะครับก็มีโปรโมชั่นนะครับ Tomorrow คืนเคยนะครับครึ่งหนึ่ง 50% cashback นะครับสูงสุดที่ 3,000 บาทนะครับเพียงแค่คุณสมัครนะครับเจ้าตัวบัตรเครดิต Tomorrow ใบนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นเฉพาะในหมวดนะครับสายกินเท่านั้นครับก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับในเจ้าตัวแอปพลิเคชันครับทั้งนี้ก็ต้องบอกไว้นะครับว่าเจ้าตัวบัตรเครดิต Tomorrow ตัวนี้นะครับเป็นบัตรเครดิตที่อยู่ในระดับ Starter นะครับหรือว่าเป็นแบบ Platinum ธรรมดาเลยนะครับทำให้บัตรตัวนี้นะครับก็ต้องบอกกันชัดเจนนะครับว่ามีข้อจำกัดนะครับในการซื้อยอดสูงๆนะครับค่อนข้างจะเยอะ ใครที่มีการช้อปปิ้งแต่ละเดือนที่ยอดค่อนข้างจะเยอะนะครับก็อาจจะไม่ได้แนะนำเท่าไหร่นะครับไปดูบัตรเครดิตตัวอื่นน่าจะมีความเหมาะสมนะครับมากกว่าเพราะว่า ในหลาย ๆ แคมเปญในหลายโปรโมชั่นนะครับก็มีข้อจำกัดที่ค่อนข้างจะเยอะ ซึ่งผมนะครับก็อาจจะไม่ได้มาเล่าทั้งหมดนะครับเพราะว่าโปรโมชั่นนะครับรายละเอียดข้อจำกัดต่าง ๆ นะครับมันก็จะค่อนข้างจะยาวครับกับเจ้าตัวบัตรเครดิตตัวนี้ ก็สามารถเข้าไปดูนะครับได้ที่เว็บนะครับ Tomorrow นะครับอย่างที่ผมบอกไปครับส่วนใครนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วกด subscribe นะครับให้ช่อง First-Blog ของผมด้วย ส่วนวันนี้ครับผม First ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ